โลกคู่ขนานคืออะไรครับ ขออธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะว่า โลกคู่ขนานหมายความว่าโลกของเรานะคะอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกนะคะ แล้วก็เราอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล ถ้าขยายใหญ่ขึ้นเราก็จะเห็นภาพกาแล็กซีของเราก็จะมี spiral arm ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีตรงกลางที่เป็นกาแล็กซีของเราเป็นแกนกลางกาแล็กซีแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า black hole อยู่ตรงกลาง แต่ในความดำมืดที่เราเรียกว่า black hole ตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้ดำมืดนะคะทุกคน มันอัดแน่นไปด้วยพลังงานแสงสีขาวทองที่ส่องลงมา เพื่อช่วยให้กาแล็กซีของเราสามารถที่จะมีการหมุนโคจรดำรงอยู่ได้ เหมือนเป็นพลังงานที่ใช้ในการหล่อเลี้ยงกาแล็กซีนะคะ นี่คือกาแล็กซีของเรานะคะ ส่วนใกล้ๆกาแล็กซีของเราหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า Andromeda Galaxy นะคะ แล้วก็ยังมีกาแล็กซีอื่นๆ อีกมากมายหลายพันล้านกาแล็กซีเลยนะคะ เรื่องภาพถ่ายของกาแล็กซีต่างๆ ทุกคนก็เข้าไปหาได้นะคะ Search Google ได้เลยดูว่ากาแล็กซีลักษณะเป็นยังไงแต่ละกาแล็กซีแสงสีต่างๆ มีลักษณะยังไงนะคะ ทีนี้มาพูดถึงโลกคู่ขนานนะคะ กาแล็กซีของเรานะคะ อยู่ที่ Milky Way Galaxy นี่แหละค่ะ เราอยู่ในคู่ขนานที่1นะคะ ในโลกทางกายภาพ โลกทางกายภาพคืออะไร โลกทางกายภาพก็คือมีเนื้อหนังมังสาอย่างพวกเรานี่ค่ะ เราจับไปรู้สึกว่าเนื้อมันแน่นๆนะดวงหน้าสีตาของเราเป็นแบบนี้ นี่คือโลกคู่ขนานที่ 1 ทีนี้พอโลกคู่ขนานที่2นะคะทุกคน vibration หรือความสั่นสะเทือน จะมีความถี่สูงกว่าดาวโลกของเรา ซึ่งโลกทางกายภาพนี้นะคะ มีทั้งหมด 144 คู่ขนาน ซึ่งในความรู้ต่างๆ เหล่านี้ Pari ก็ต้องขอบคุณนะคะสกอตต์เลมเรลนะคะ นักเขียนหนังสือเรื่อง The Ceres Agenda นะคะ หลายคนน่าจะได้เคยรู้จักนะคะ หนังสือเล่มนี้นะ The Ceres Agenda นะคะ และงานของ Scott Lemriel สามารถจะเข้าไปติดตามงานของเขาได้ และหนังสือเล่มนี้กำลังแปลเป็นภาษาไทยนะคะ แต่อาจต้องใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคนเพื่อให้หนังสือเสร็จออกมาสมบูรณ์ แล้วก็ทุกคนได้มีความรู้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ โลกของเราอยู่ในคู่ขนานที่ 1 อยู่ในทางช้างเผือกกาแล็กซี่นะคะMilky Way Galaxy นะคะ ทีนี้เราก็มีแอนโดรเมดาแล้วก็มีกาแล็กซี่อื่นๆ ทุกคนลองถ้าเกิดว่าเรากางแผนที่ของจักรวาล เราจะเห็นดาวโลกของเราอยู่ในกาแล็กซี่นี้นะ อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็มีการหมุนหมุนวนของดวงดาวดวงอาทิตย์ต่างๆ ที่มีการโคจรรอบๆกัน แล้วก็มีกาแล็กซี่อื่นๆ กาแล็กซี่อื่นเขาก็มีดวงดาว มีดวงอาทิตย์ของพวกเขา มีการหมุนวนเป็นระบบของกาแล็กซี่ของพวกเขานะคะ ทีนี้พอคู่ขนานที่2นะคะทุกคนคู่ขนานที่ 2ตำแหน่งของทางช้างเผือกกาแล็กซี่ยังอยู่ที่เดิม ดาวโลกก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะแอนโดรเมดากาแล็กซี่ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะทุกคนแต่ความสั่นสะเทือนนั้นมีความแตกต่างกัน ซึ่งในการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกัน ดวงดาว ดวงดาวที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ก็มีการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกัน และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่คู่ขนานที่แตกต่างกัน ก็เป็นสิ่งมีชีวิตอื่นที่มาอยู่นะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเราร่างกายที่อยู่บนโลกนี้เราอยู่ทั้ง 144 คู่ขนานไม่ใช่แบบนั้นนะคะ โลกของเราอยู่คู่ขนานที่ 1 อยู่ที่ตำแหน่งดาวโลกของเรา อยู่ในที่ spiral arm อันหนึ่งของ Milky Way Galaxy นะคะ พอโลกคู่ขนานที่ 2 ตำแหน่งของโลกเรายังอยู่ที่เดิม แต่เป็นการซ้อนทับกันของพลังงาน ซึ่งมีอัตราเวลาของโมเลกุล หรืออัตราการสั่นสะเทือนของโมเลกุลต่างๆ จะมีความสูงขึ้นกว่าดาวโลกคู่ขนานที่ 1 ซึ่งสูงกว่าดาวโลกของเรานะคะ ลักษณะดวงดาวอาจจะลักตำแหน่งเดียวกับโลกเรา แต่ทวีปต่างๆอาจจะไม่ได้เหมือนกับทวีปของบนโลกเรานะคะ ทีนี้พอคู่ขนานที่3เนี่ยนะคะทุกคนก็จะเป็นตำแหน่งของโลกของเราก็เป็นอยู่ตรงที่เดียวกับโลกของเรา แต่ความสั่นสะเทือนมีมากกว่าอัตราการสั่นสะเทือนของโมเลกุลสูงกว่า ตาเนื้อของเราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ แต่จิตวิญญาณหรือตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นล่ะค่ะที่มองเห็นได้นะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าเลมูเรียหรือแอตแลนติสเนี่ยที่เราเคยได้ยินมาที่มีการล่มสลายที่เกิดจากการที่ขั้วแม่เหล็กโลกมีการสลับทุก 100,000 ปีนะคะ แต่ตอนนี้โลกของเรา agenda นี้แผนการนี้ถูกปิดไปแล้วนะคะ จะไม่มีการสลับขั้วแม่เหล็กอีกต่อไปแล้ว เพราะโลกเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งนำไปสู่การวิวัฒนาการของคนบนโลกบนดาวโลกใบนี้นะคะ ทีนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของคู่ขนานที่3นะคะ คู่ขนานที่3นี่นะคะทุกคนยังเป็นคู่ขนานที่เป็นเหมือนกับสมัยเลมูเรียในสมัยโบราณของดาวโลกของเรานี่แหละค่ะ แต่ว่าดาวคู่ขนานที่3นี้เป็นทวีปเลมูเรียแล้วก็ทวีปแอตแลนติสซึ่งไม่เคยมีการล่มสลายที่เกิดจากขั้วแม่เหล็กโลกสลับกันเลยนะคะกำลังเล่าให้ฟังว่านี่คือเรียกว่าโลกคู่ขนานนะคะ แล้วโลกคู่ขนานของดาวโลกของเราเรามีดวงจันทร์1ดวงนะคะ แต่ว่าคู่ขนานของดาวโลกของเราดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเองนะ แต่ก็คือโคจรรอบโลก คู่ขนานที่2เขาก็มีดาวโลกอยู่ตำแหน่งเดียวกับเรานะคะ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่อยู่คู่ขนานที่2ไม่ได้มีเหมือนเราไม่ได้มีคนบนโลกเหมือนอย่างเราไปอยู่ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่นั่นนะก็จะมีเราเรียกว่าถ้าใครได้เคยฟังเรื่องของคนแคระต่างๆเหล่านั้นนะคะเขาก็จะมีเมืองอยู่ที่คู่ขนานที่2นะคะเขาก็จะมีดวงจันทร์1ดวงนะคะ ส่วนคู่ขนานที่3ที่ Pari บอกว่าเป็นทวีปเหมือนกับทวีปเลมูเรียที่เคยอยู่บนโลกเรานะคะ แต่เป็นทวีปเลมูเรียที่แตกต่างจากทวีปของโลกเราที่มีการล่มสลายไปนะคะ ที่ทวีปเลมูเรียตรงนี้คู่ขนานที่3นี้นะคะ ก็มีดวงจันทร์1ดวง แต่เป็นดวงจันทร์ที่มีชีวิตหมายความว่าดวงจันทร์เขามีการหมุนรอบตัวเอง ดวงจันทร์เขาก็คือมีทะเล มีต้นไม้ มีบรรยากาศ มีบ้านเรือน มีโดมอาศัยอยู่นะคะ และในโลกทางกายภาพนี้นะคะ เราก็นับกันไปได้ 144 คู่ขนานนะคะ นี่คือโลกคู่ขนาน สรุปให้ฟังก็คือว่ามีอัตราการสั่นสะเทือนของโมเลกุล หรืออัตราการสั่นสะเทือนเนี่ยนะคะอัตราความเร็วของโมเลกุล หรือความการสั่นสะเทือนมีความแตกต่างกันทั้ง 144 คู่ขนาน แต่ใน 144 คู่ขนาน being หรือต่างดาวที่เขาอยู่ตามดาวต่างๆเนี่ยเพราะเขามีเทคโนโลยีนะคะ ทุกคนเขาสามารถจะเดินทางผ่านคู่ขนานต่างๆ ได้ โดยผ่าน vortex นะคะ มียานมีเทคโนโลยีที่ทำให้เขาสามารถจะปรับอัตราความเร็วโมเลกุล หรืออัตราการสั่นสะเทือนในยานของพวกเขาในการเดินทางได้ โดยผ่านทาง vortex ต่างๆนะคะ ใครสนใจนะคะเข้าไปที่งานของ Pari ได้ที่ช่องแดงนะคะ เริ่มต้นจากกำเนิดโลกกำเนิดเราก็ได้ค่ะ ในนั้นมีวิดีโอให้ดูมากมายนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นวิดีโอประสบการณ์ตรงทั้งหมดของ Pari เพื่อช่วยให้พวกเราได้จดจำตัวตนที่แท้จริงของพวกเราเองได้ค่ะ